Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีประชาชนคนไทยทุกท่านโดยเฉพาะท่านผู้ปกครอง ที่มีลูกหลาน ไม่ถึงกับขนาดว่าต้องเป็นลูกหลานที่โตเป็นวัยรุ่นหรือเรียนจนจบมหาวิทยาลัยแล้วนะครับแต่ลูกหลานที่พอจะ กดตู้ ซื้อเครื่องดื่มเป็น หยอดเหรียญเป็นต้องสวัสดีผู้ปกครอง เหล่านี้เป็นที่สำคัญยิ่ง ผมจตุรงค์เสริมสุขสมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคและก็เป็นกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจ นะครับ สิ่งที่กรรมาธิการได้ศึกษาพิจารณากันมาโดยตลอดต่อเนื่องเป็นระยะเวลา5ปีมา ทั้งสองกรรมาธิการโดยเฉพาะเน้นไปที่อนุกรรมาธิการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งมีหน่วยงานของสคบ.ก็ได้แนะนำให้ท่านรองเลขาธิการสคบ.เข้ามาทำงานร่วมกันกับอนุกรรมาธิการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อที่จะดูแลคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็มาถึงอีกจุดหนึ่งซึ่งสำคัญมากต่อบ้านเมืองของเราเลยละครับนั่นก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้านี่จริงๆแล้วนี่มันมีมาถ้าจะนับกันถึงทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าเกือบ20 ปีมาแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่บารากูมาเลย ที่ละเลยแล้วก็มีการปล่อยให้มีการซื้อขายมีการสูบกันตามสถานบันเทิงทั่วไป แล้วสุดท้ายตอนนี้คนที่สูบเมื่อสัก10 กว่าปีหรือ20 ปีที่แล้วก็ถ้ายังมีโอกาสมีชีวิตรอดอยู่ สุขภาพทางด้านปอดตับแล้วก็ไตก็คงจะย่ำแย่เต็มทีแล้วล่ะครับแต่สำหรับท่านที่ร่างกายสู้ไม่ไหวก็เสียชีวิตไปกันมากแล้วพอสมควร แต่ก็ที่แล้วมาทางเจ้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานสาธารณสุขก็ถึงแม้จะทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วมันก็ยังไม่ค่อยเข้มข้นกันเท่าไหร่ซึ่งผมเชื่อว่าประชาชนทั่วไปของคนไทย60 กว่าล้านคนแทบจะไม่ทราบเลยว่าบารากูนั้นมีอันตรายมากมาย เป็นอันตรายต่อร่างกายต่อชีวิตต่อสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง ถัดมาหลังจากบารากูถูกจับกุมดำเนินคดีห้ามขายกันตลอดมา10 กว่าปีมาเนี่ยนะครับ ก็มีคนสมองใสไปเอาบุหรี่ไฟฟ้ามาขายให้กับคนไทยได้สูบโดยมีความพยายามจะอ้าง ผลการวิจัยของต่างประเทศว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยทำให้เลิกบุหรี่ธรรมดาได้ง่าย ประการที่สองบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลเสียผลร้ายต่อสุขภาพร่างกาย อันนี้เป็นคำโฆษณา และก็เป็นการกล่าวอ้างวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์ของต่างประเทศนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครเอางานวิจัยหรือวิทยานิพนธ์ของบุคคลหรือขององค์กรหรือของมหาวิทยาลัยที่อ้างว่าของต่างประเทศมาเปิดเผยยืนยันกันแน่ชัดนะครับรวมทั้งไม่เปิดโอกาสให้เราตรวจสอบว่ามันเป็นวิทยานิพนธ์ที่จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการค้าของบริษัทผู้ผลิตบุหรี่ธรรมดาหรือเปล่า ทำไมบริษัทซึ่งเป็นผู้ผลิตบุหรี่ธรรมดาทุกวันนี้ทำไมต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าสาเหตุก็เพราะว่าบุหรี่ธรรมดาปัจจุบันนี้ มีการรณรงค์ห้ามหรือให้เลิกการสูบบุหรี่ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยได้ผลอย่างดียิ่งท่านศาสตราจารย์ประกิตนะครับ คุณหมอประกิตวทีสาธกิจเนี่ยท่านก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดองค์กรไหนๆก็พยายามช่วยกันทำให้เยาวชน หรือว่าเด็กๆของไทยเรา คนทำงานก็เลิกบุหรี่กันไปเยอะ ทำให้ผลประกอบการหากำไรจากบุหรี่จากยาสูบซิการ์เรตน้อยลงสิ่งที่เขาคิดค้นการหารายได้ต่อมาก็คือบุหรี่ไฟฟ้า การลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับมันมีเงินสะพัดประมาณ 20,000 ล้านบาทต่อปี เงิน 20,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยใครเห็นมันก็จ้องกันตาเป็นมันนะครับและอิทธิพลของเงิน 20,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยมันทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องซึ่งน่าสงสัยมาก ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางกรมศุลกากร ทางเจ้าที่ตำรวจ หรือว่าหน่วยงานสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆผมไม่ค่อยได้พบเห็นเรื่องการขยับ ออกจับกุมดำเนินคดีกันสักเท่าไหร่นักนะครับคือท่านอาจจะทำงานนะครับทางกรรมาธิการเคยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงปัญหาแล้วก็หารือกันที่วุฒิสภา ประโยคนึงที่ฟังแล้วกังวลใจมาก ก็คือท่านบอกว่าท่านเน้นจับเฉพาะรายใหญ่คำตอบตรงนี้มันก็อธิบายได้ว่าท่านคงจะไม่จับ รายเล็กๆตรงนี้มันทำให้เกิดมีการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันแพร่หลายอย่างยิ่งท่านทราบไหมครับว่า ทางภาคอีสานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์ ชัยภูมิบุรีรัมย์โคราช มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเนี่ยเยาวชนและเด็กนะครับ องค์กรหนึ่งเนี่ยเขาสำรวจเก็บข้อมูลและพบว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันอย่างน้อยคือ 34% หรือน้อยที่สุดก็คือ1 ใน 4 ของเยาวชนและเด็ก ถัดมาถ้าเรามาดูภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานี ตรงนี้ก็สูบบุหรี่ไฟฟ้ากัน 34% มาภาคกลางก็ไม่น้อยหน้าครับเหมือนทำสถิติแข่งกัน อยุธยาสระบุรีแถวๆเนี้ยนะครับไล่จนมาถึงปทุมธานีก็สูบบุหรี่ไฟฟ้ากัน 34% ไอ้ถ้าบอกว่าแหมแทนที่เราคิดว่ากรุงเทพมหานครจะสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเยอะแต่กลับสูบน้อยกว่าภาคอื่น คือติดอันดับ 5 ของประเทศคือ 32% เท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เรื่องน่าชื่นใจนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นความทุกข์อย่างยิ่งของประเทศไทย ถ้าประชาชน ถ้าเยาวชนซึ่งเป็นวัยที่กำลังจะสร้างประเทศให้เจริญงอกงาม หรือเด็กในระดับชั้นประถมป.2 ป.3 ป.4 ยังสูบบุหรี่ไฟฟ้ากัน แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่ได้อย่างไร ประเทศอื่นๆอย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่เราไปดูงานกันมาเนี่ย เขาเนี่ยในประเทศเขามีประชากร8 ล้านคน เขาไม่มีทรัพยากรอยู่ในมือในใต้ดินของเขาหรือบนดินแม้แต่อย่างเดียว แต่เขาพยายามสนับสนุนเรื่องการศึกษา ให้เยาวชนเขามีการศึกษาให้รู้จักคิดให้รู้จักแปรรูป ใช้เทคโนโลยีต่างๆแล้วเขาก็ไปจดทะเบียน ลิขสิทธิ์จดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา ประเทศเล็กๆอย่างสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีอะไรอยู่ในบ้านเลยแต่เขาเป็นประเทศยิ่งใหญ่ที่มีฐานะทางการเงินมั่นคงเรียกว่าระดับที่สุดของโลก คนของเขาเนี่ยเยาวชนของเขาเนี่ยมีคุณภาพสูงมากเพราะ คุณภาพของเยาวชนเขาดี หรือถ้าเราแวะเลียบเคียงไปดูใกล้ๆบ้านเราเวียดนามเขาพยายามผลักดันให้เด็กของเขานี่มีการศึกษา แข่งขันทั้งด้านภาษาด้านวิทยาศาสตร์ด้านเคมีด้านคอมพิวเตอร์ ใครจะเชื่อมั้งนะว่าระดับคอมพิวเตอร์ฝีมือการสอบระดับโลกเนี่ย เวียดนามเขานำไอ้พวกสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปไปหลายทอดตัวแล้ว คนของเขาพัฒนาขึ้นมา แล้วเราทำให้เราเห็นว่าคนเวียดนามมีคุณภาพมาก ประเทศเขาเนี่ยตอนนี้เนี่ย นำหน้าไทยไปแล้ว เขายังสู้ไทยไม่ได้ก็เพียงแค่ระบบ การจราจรการขนส่งเท่านั้นเองอย่างอื่นก็นำหน้าเราไปหมด เพราะเขามีกฎหมายดูแลควบคุมให้เยาวชนเขาให้เด็กเขาที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยนอกจากมีการศึกษาแล้วสุขภาพต้องดี เมื่อสุขภาพดีการคิดหรือสมองต่างๆมันก็สามารถทำงานได้ดี แต่ประเทศไทยที่แล้วมาเราเห็น เยาวชนและเด็กสูบบุหรี่กันมากมายเพราะเรามีผู้ใหญ่เป็นตัวอย่าง เราเห็นเจ้าที่ของรัฐยืนสูบพ่นบุหรี่ไฟฟ้า เด็กๆก็เอาตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใกล้โรงเรียนสถานศึกษาทุกวันนี้ไปดูได้เลยครับ มีตู้ขาย บุหรี่ไฟฟ้าที่มีลักษณะเป็นตัวการ์ตูน เหมือนของเด็กเล่นเด็กก็ไปหยอดสตังค์มา แล้วก็เอามาสูบกัน ท่านเคยเห็นคลิปไหมครับ ที่เด็กระดับป.1 ป.2 เนี่ย เขาถ่ายคลิปแล้วถามว่าหนูเอาอะไรมาลูก เด็กบอกบุหรี่ไฟฟ้า แล้วหนูเอามาทำอะไรเอามาสูบกันครับ นี่คือความผมว่าเป็นความผิดอย่างยิ่งของเจ้าที่ของรัฐ ที่ขาดความตระหนักในการดูแล ผมอยากจะเสนออย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องเรารู้ปัญหาแล้วเราจะต้องดำเนินการป้องกันและปราบปราม ผมเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะต้องไปจับทีละลายทีละลายมาใครสูบบุหรี่ไฟฟ้าเห็นแล้วก็จับกุมเพราะมีบุหรี่ไฟฟ้าไม่ในครอบครอง มีโทษจำคุกตามพรบศุลกากรไม่เกิน5ปี มันแทบจะไม่ได้ประโยชน์นะครับ มันต้องใช้นโยบายป้องกันคู่กับการปราบปราม กระทรวงมหาดไทยควรจะต้องมีมาตรการสั่งไป ทุกจังหวัดทุกอำเภอและทุกท้องถิ่น ว่าจะต้องมีการสื่อให้ประชาชนรับรู้ ห้ามครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้าห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า ไม่เช่นนั้นท่านจะถูก จับกุมดำเนินคดีตามพรบศุลกากร โทษจำคุก10 ปีนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดู ทางกระทรวงมหาดไทยขยับเรื่องนี้ กระทรวงศึกษาธิการต้องให้นโยบายไปทุกโรงเรียน ห้ามครอบครองห้ามมีไว้ ห้ามสูบ ห้ามขายห้ามจำหน่ายจ่ายแจก อีกอย่างหนึ่ง โรงพยาบาลเนี่ย ควรจะต้องมีการติดป้าย หรือว่าประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลญาติผู้ป่วยอะไรต่างๆได้รับทราบบุหรี่ไฟฟ้ามีพิษมีภัย และมีโทษในกรณีถ้าหากมีไว้ในครอบครองหรือสูบบุหรี่ ต้องทำร่วมกัน สิ่งที่น่าชื่นใจขนาดนี้เนี่ยที่เห็นแล้วชื่นใจมากก็คือเมื่อเร็วๆนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินท่านก็นำทีมงานนำสคบออกจับกุมยึดบุหรี่ไฟฟ้าที่นำเข้ามา เตรียมนำออกขายมูลค่าหลายร้อยล้านบาท น่าชื่นใจมาก ท่านลงมือเอง แล้วก็ที่แล้วมาเนี่ยทาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะพนักท่านที่เพิ่งปรับเปลี่ยนไปนะครับท่านพวงเพชรชุละเอียดท่านก็เดินนำเจ้าที่ตำรวจนำทีมงานออกจับกุมด้วยตัวเองเลยนี่ก็น่าชื่นใจเรื่องนี้ก็คงต้องฝากท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจิราพรสินธุไพรซึ่งเข้ามารับผิดชอบดูแลสคบอยู่ด้วยเนี่ยก็คงต้องกราบเรียนฝากท่านรัฐมนตรีจิราพรร่วมกับสคบจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดสักทีหนึ่ง หลายคน อาจจะหลงไหลไปเกี่ยวกับเรื่องที่อ้างว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองส่วนตัวเลยนะครับผมเนี่ยเคยคุยกับคุณหมอ ที่โรงพยาบาลสินแพทย์ คุณหมอบอกว่าเคยเจอคนหนุ่มอายุเพียงแค่30กว่าๆเอ๊ะทำไมสุขภาพดูสุขภาพร่างกายย่ำแย่มากผิวพรรณหน้าตาดูย่ำแย่มาก คุณหมอก็เลยถามว่าคุณสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหมเขาบอกว่าใช่สุขภาพย่ำแย่มาก เพราะในบุหรี่ไฟฟ้านอกจากจะมีนิโคตินแล้วเนี่ย ยังมีสารปรุงแต่งรสซึ่งไม่ได้เอามาจากดอกมะลิ ไม่ได้เอามาจากดอกไม้หอมๆนะครับเป็นสารปรุงแต่งรสที่มาจากสารเคมี แล้วก็มีให้กลิ่นความหอมอะไรต่างๆ ตรงนี้เป็นอันตรายต่อร่างกาย 100% แต่ผู้ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องหรือผู้ที่อยากได้ผลประโยชน์พยายามที่จะปิดบังเรื่องนี้หรือพยายามให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อประชาชน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความหวัง ทางสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาศึกษาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า เพราะว่ามันมีอยู่สองกระแส กระแสหนึ่งก็ขอให้ห้าม ให้มีการจับกุมดำเนินคดีให้เด็ดขาดแต่ก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่าน ออกมาสนับสนุนว่าควรให้มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าโดยเอาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาไว้บนแผงซะ จะได้เก็บภาษี ได้เต็มเปี่ยม ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตกลับเรียนฝากไปทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมาธิการที่กำลังศึกษาเรื่องนี้นะครับผมเองโดยส่วนตัวเนี่ย ก็เคารพในแนวความคิดของหลายๆท่านแต่ก็ฝากไว้นิดนึงว่า ถ้าสูบบุหรี่ไฟฟ้า แล้วป่วยเป็นมะเร็ง ค่ารักษามะเร็ง สำหรับคนที่ใช้บัตร30 บาทเนี่ย เฉพาะคีโมอย่างเดียวผมว่าก็เป็นแสนสองแสนบาทแล้วครับที่รัฐต้องลงทุน แล้วไหนจะต้องค่ารักษาพยาบาลอย่างอื่นทางด้านการสาธารณสุขเรื่องสุขภาพการฟื้นฟูสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเยาวชนคนนั้นหมดสภาพของความเป็นมนุษย์ที่จะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไป หรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถที่จะวัด ราคา ค่าเสียหายได้จากการที่เราต้องสูญเสีย เยาวชนคนทำงานไป เราไม่สามารถจะกำหนดราคาได้ว่าเราสูญเสียกี่สิบล้านหรือกี่ร้อยล้านกี่พันล้าน กับการที่เราต้องเสียเด็กระดับประถม ที่กลายเป็นคนที่ไร้คุณภาพเพราะสุขภาพย่ำแย่ฉะนั้นสิ่งนี้ที่ผมนำกราบเรียนตรงนี้ ก็คือภาษีที่ได้ ปีละสัก 50,000 ล้าน กับสิ่งที่เราสูญเสีย เด็กสูญเสียเยาวชนสูญเสียคนวัยทำงานไปตรงนี้อย่างไหน น่าเลือกมากกว่ากัน สิ่งที่อยากจะฝากต่อไปก็คือว่าเมื่อสักครู่ที่ผมกล่าวมาเจ้าที่ของรัฐควรต้อง ใช้บังคับใช้กฎหมายให้ครบถ้วนพรบศุลกากรเนี่ยห้ามนำเข้าห้ามพาสิ่งของต้องห้าม ที่ห้ามนำเข้าประเทศโดยเด็ดขาด ต้องจับกุมครับต้องจับกุมให้เด็ดขาดโทษจำคุก10 ปี แล้วใครที่มีไว้ในครอบครองก็เท่ากับเป็นผู้ที่ มีส่วนสนับสนุนในการครอบครองหรือซ่อนเร้นเก็บรักษานี่โทษจำคุก5 ปีครับ ตรงนี้หนักหนาครับหนักหนามาก ฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ เรื่องกฎหมายอื่นๆเนี่ยก็มีนะครับ มีกฎหมายหลายฉบับไม่ว่าจะเป็นพรบยาสูบพรบยา หรือว่ากฎหมายอื่นๆ ของกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีอยู่อีกมากมาย แต่หลักใหญ่ๆที่โทษจำคุกสูงก็คือนี่แหละครับพรบศุลกากร ก็คงต้องฝากไปยังท่านรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องนี้นะครับ แล้วก็กราบเรียนฝากไปทาง ท่านอธิบดีกรมศุลกากร ทางท่านผบ.ตร.นะครับ อยากให้ท่านโดดลงมาทุบโต๊ะปัง ให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ เราจะได้มีลูกหลานที่เติบโตขึ้นมามองแล้วชื่นใจ มีสปิริต มีคุณภาพที่ดีนะครับเราต้องช่วยกันครับ ก็ต้องขอบพระคุณมากครับสำหรับสิ่งที่เราได้มีโอกาส พูดคุยได้ว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ